สวัสดีครับเพื่อนๆ กดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วก็ไปกดที่ช่อง YouTube จะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอ แล้วรูดดูคลิปเหรียญต่างๆจากทั่วโลก สองร้อย กว่าคลิปเลยครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายาก ราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก และวันนี้ครับทุกท่านอภินันทนาการเราขอนำเสนอ โทรศัพท์ญี่ปุ่นครับจากประเทศญี่ปุ่น โทรศัพท์ Japan นะครับ ก็ความสวยเนี่ยเอาไว้ตั้งโชว์นะครับ ใช้งานไม่ได้แล้วคู่ พันสามร้อยห้าสิบ ครับ เราจะให้เวลาเพื่อนๆ สาม วินาทีกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ดูภาพนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ จะได้เอาไปขยายดูเองให้เห็นชัดๆแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป ให้เขาปริ้นกระดาษอาร์ตมันสวยๆมาก็ได้นะครับเพื่อนๆ ต่อครับ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ดูภาพนานเท่าไหร่ก็ได้ แคปภาพไปเลยครับเพื่อนๆ เอาไปขยายดูเอง ส่งเข้าไลน์เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูปครับ อ่า จะได้เห็นความสวยชัดๆ เอาไปขยายดูเองได้นะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ขยายดูเองได้เลยนะครับ อยากดูนานก็กดหยุดนะ เพราะผมจะเลื่อนทุกสามวิ หนึ่ง สอง สาม กดหยุดครับ ดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือได้ จะได้เห็นชัดๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ Made in Japan จ้า อ่า หรือเอาส่งให้เจ้าของร้านกล้องถ่ายรูป กดหยุดเลยครับ แคปภาพเลยครับ นะ สวยไหมขยายครับ เหมือนเราก้มดูเลยเนาะ สวยครับเพื่อนๆ สวยครับ นี่ ให้ดูด้านซ้ายครับ ดูตรงกลางครับ ครบสามวิผมก็จะเลื่อนนะ แล้วก็ดูด้านขวาครับ โอเคนะครับ มา ว้าว ต่อครับ จะกดหยุดจะแคปได้หมดนะครับ อันนี้เอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะ เพื่อนๆจะได้เห็นเหมือนกับว่ามันอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆจริงๆนะครับ อ่า สวยไหมรายละเอียดลายเส้น หมดแล้วครับเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วผมจะหาของแปลกของเก่าหายากจากทั่วโลกมาให้ทุกท่านชมกันอีกอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย